สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยมีหลาย ๆ อย่างเลยที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยโอ้โห ไปตกคนมาอีกแล้วนะจ๊ะ แล้วก็มีความน่ารักขนาดนี้ก็เลยไปตกคนทั้งประเทศจีนไปเลยนะครับ เพราะว่ามีคนหนึ่งนะครับเขามาโพสต์คลิปวิดีโอที่เพื่อน ๆ ก็น่าจะเห็นแล้วว่าน้องลิซ่าของเรานั้นใส่ชุดแบบครีบปากระยิบระยับแสงสะท้อนใส่หัวใจกันไปเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าคลิปนี้ลิซ่าสุดนี้เป็นไวรัลมาก ทั้งในทวิตเวยปัวโต่วอิน คนดูในเวยปัวเนี่ยจะ 4 ล้านครั้งแล้วนะครับ ขนาดที่เดียวนะ ยอดไลค์ในโต่วอินก็เป็นแสนด้วยสวยจริง ๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห ชาวจีนนะครับ แม่จีนของเรานะเขาคลั่งน้องลิซ่าจริง ๆ นะ เพราะว่าคลิปนี้เพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่วัน แต่ก็ไปหลัก 4 ล้านกันแล้ว แล้วคนไลค์เป็นแสนคนนะครับ ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะ ถือว่าชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็น the best ในตอนนี้กันแล้วครับ เพราะว่าเป็นชุดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยนะ แล้วด้วยทรงผม Barbie doll ของเรานะครับ และท่าเต้นสุดแซ่บของน้องมันออกมาอย่างลงตัวจริง ๆ เพื่อนๆ เนี่ยเต้นไปโอ้โห ก้นแทบจะฟาดหน้ากันหรือแล้วนะจ๊ะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะประเด็นนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบชื่นใจกันไปนะครับ มาดูประเด็นที่น่ารักมากๆอีกอันนึงซึ่งแอดเนี่ยไปเจอมาเป็น Blink fanboy คนหนึ่งนะครับ ซึ่งแอดก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นชาวอะไรนะครับ ซึ่งหัวโพสต์นี้เขาก็บอกว่าวันนี้เนี่ยอวยพ่อ fanboy คนนี้หน่อยนะ อารมณ์เดียวกับเราตอนที่เปิดบั้ม Born Pink เลย พอมีสั่งแยกปกคือจัดเต็ม แต่ก็ได้ member คนอื่นด้วย ต้องไปไล่แลกกับหลานๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็ประมาณอารมณ์แบบว่าซื้ออัลบั้ม Born Pink มาแต่เปิดข้างในเนี่ยรูปที่ได้ก็จะเป็นรูปของเจนนี่โรเซ่กับจีซูนะจ๊ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วพี่เขาเนี่ยอาจจะเป็นเมนของน้องลิซ่านะครับ ก็ไม่ได้ไม่รักน้องๆคนอื่นนะ แต่เขาเนี่ยคือมีเมนเป็นน้องลิซ่าเหมือนแอดนั่นเองนะครับเขาก็อยากได้รูปน้องลิซ่าด้วยแต่เขาไม่ได้นั่นเอง เขาก็ต้องไปตะเวนหาไปตามซื้อมาใหม่อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ โอ้โห ถือว่ามีความพยายามขั้นสูงสุดจริง ๆ แล้วหน้าตาเขาเนี่ยก็ดูแบบมีความสุขจริงๆนะที่ได้รูปน้องลิซ่าสักทีในช่วงท้ายคลิปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึงนะจ๊ะ เป็นไงดู <laughs> เหมือนแบบเขาว้าวซ่ามากว่าฉันได้แล้วอ๋อนี่แหละที่ฉันต้องการอะไรแบบนี้อ่ะพระเจ้า <laughs> เออนะ ถือว่าเป็นคลิปที่น่ารักมาก ๆ กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าเอ็นดูจริง ๆ ว่าแฟนคลับน้องลิซ่าเนี่ยก็เป็นคนตลกไม่แพ้กับน้องลิซ่าจริง ๆ เลยนะอ่ะมาดูอันต่อมาครับ อันนี้ก็เป็นโมเมนต์หลังเวทีตอนที่น้องเนี่ยกำลังจะกลับนั่นเองครับ แล้วก็ไปเจอ fanboy คนหนึ่งอีกแล้วนะจ๊ะเขามาถามถึงว่าน้องลิซ่าเนี่ยหิวไหมอะไรเงี้ยกินข้าวหรือยังนู่นนี่นั่นพี่เนี่ยมีข้าวเหนียวหมูย่างอะไรแบบนี้นะครับหัวโพสต์เขาก็บอกว่าเอ็นดูมากมีแฟนๆถามน้องลิซ่าว่าเอาข้าวเหนียวไหมน้องลิซ่าก็ตาโตพูดเสียงดังเลยว่าข้าวเหนียวหมูย่าง ถ้ารับของได้คงได้กินในตอนนั้นเลยน่ารักอะแล้วก็มีคอมเมนต์มากมายเข้ามาด้วยนะครับ แต่เราไปดูบรรยากาศวิดีโอกันก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะ
You did so well. You did so well tonight.
ลิซ่ากินข้าวยัง
จีซู จีซู
ทำข้าวเหนียวมากินวันนี้ข้าวเหนียวหมูย่าง
ค่ะ The idol. You did so well. Please, please. Great job. Please.
เป็นไงข้าวเหนียวหมูย่างนะน้องลิซ่าคือตาโตมากบอกว่าเฮ้ยคิดถึงเมนูนี้จริงๆอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวแอดจะเอาคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักมาฝากนะครับว่าเขาเจาะลึกไปถึงขนาดไหนกันบ้างจ้ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์แรกกันก่อนเลยนะครับเขาก็บอกว่าเสียงคนถามทำให้นึกถึงบ้านที่สุพรรณจริงๆเสียงที่คุ้นเคย <laughs> อะไรแบบนี้นะครับซึ่งแอดก็อาจจะเดาๆได้ไหมว่าเสียงเนี่ยมันคุ้นๆเหมือนเสียงคุณนินอยหรือเปล่า
ลิซ่ากินข้าวยัง
จีซู จีซู
ทำข้าวเหนียวมากินวันนี้ข้าวเหนียวหมูย่าง
คิดว่ายังไงเพื่อนๆคนไหนรู้บ้างนะครับก็บอกแอดได้นะครับเพราะแอดรู้สึกคุ้นเสียงเขามากเลยแล้วคนที่พูดไทยและตามน้องลิซ่าไปทุกคอนเสิร์ตเนี่ยก็มีคุณนิดหน่อยนะแอดก็ไม่มั่นใจนะครับเพราะเสียงอาจจะคล้ายๆกันก็ได้เนาะอ่ะมาคอมเมนต์ต่อมากันเลยกันนะครับเขาก็บอกว่า
เราผู้เรียกว่าเหนียวหมูปิ้งมาชั่วชีวิต จากนี้ไปต้องหมูย่างเตาอั้น
อะไรแบบนี้นะครับน่ารักมากหมูย่างเต้าอั้นกันด้วยนะครับเป็นคนเหนือกันแล้วกับเจ้าแอดพูดถูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แอดก็ไม่ใช่คนเหนือซะด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวมาคอมเมนต์สุดท้ายนะครับคอมเมนต์นี้น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่ามีคนไปเจอน้องกันด้วยนะเขาจะว่ายังไงนั้นไปฟังกันเลยครับเขาก็บอกว่าละน้องก็ไปกินจริงๆด้วยมีพี่ที่เมืองเบอร์ลินเยอรมนีแกไปเจอน้องที่ร้านอาหารไทยไปกินข้าวเหนียวคอหมูย่าง <laughs> อะไรแบบนี้คือน้องคงอดใจไม่ไหวแล้วตอนนั้นเนี่ยเหมือนว่าอาจจะมีการห้ามรับของขวัญหรืออะไรแบบนี้นะครับก็เลยไม่สามารถรับได้ที่คนเขาบอกตรงหัวโพสต์นั่นเองนะจ๊ะถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักน่าเอ็นดูที่น้องก็ยังคงไปตามหากินจนได้นะในส่วนของเมนูนี้นั่นเองครับคงคิดถึงประเทศไทยมากๆลูกชิ้นยืนกินอะไรพวกนี้ด้วยเนาะก็ถือเป็นอีกมุมนึงของน้องที่ว่าเขาก็มีมุมแบบน่ารักน่าสงสารนิดหน่อยนะจ๊ะที่แบบคิดถึงแต่ก็ต้องมากินที่ต่างประเทศที่รสชาติก็คงจะไม่ได้ต้นตำรับเท่าไหร่แต่ก็ยังดีที่ได้กินอะไรแบบนี้ อ่ะมาโมเมนต์ต่อมาของน้องลิซ่านะครับซึ่งเป็นห่วงพี่สาวของเขาก็คือพี่เจนนี่นั่นเองนะครับซึ่งน่าจะเป็นอาการที่อาจจะมีอาการไม่สบายหรือเปล่าแอดดูจากวิดีโอเนี่ยเหมือนเจนนี่เขาจะไม่ค่อยไหวหรือเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยลิซ่าก็มองด้วยความเป็นห่วงแต่ก็ยังต้องแสดงต่อไปด้วยความเนียนนะครับแต่สายตาก็มองด้วยความเป็นห่วงจริงก็ถือว่า สาวๆเนี่ยผลัดกันไม่สบายเดี๋ยวคนนั้นหายคนนี้เป็นก็ผลัดกันดูแลกันไปดูแลกันมาเป็นครอบครัวจริงๆก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่แอดเห็นแล้วก็ชื่นใจนะและก็สบายใจด้วยนะที่น้องลิซ่าเนี่ยมีคนที่เป็นห่วงและน้องลิซ่าก็เป็นห่วงพี่ๆเช่นกันนะครับก็ผลัดกันเป็นห่วงไปเป็นห่วงกันมาดูแลกันไปดูแลกันมาเราก็สบายใจนั่นเองนะครับที่เขารักกันเหมือนครอบครัวนั่นเองเนาะฟังไปก็มีความปลื้มปริ่มอ่ะ ทุกคนเนี่ยรักกันจริงๆนะแอดก็มองว่าเขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความยากลำบากมาด้วยกันนะครับเขาก็ต้องรักกันมากเป็นธรรมดานั่นเองเนาะก็ปรบมือให้น้องๆกันหน่อยนะ เป็นโมเมนต์ดีๆที่แอดก็อยากจะมาฝากกันนะจ๊ะถือว่าเป็นโมเมนต์สั้นๆแต่แววตาเนี่ยสื่อความหมายได้ชัดเจนถึงความห่วงใยซึ่งกันและกันมากๆจริงๆเนาะ ไปโพสต์ต่อมากันเลยนะครับโพสต์สุดท้ายก็จะเป็นโพสต์มาให้เพื่อนๆได้ตายสงบศพสีชมพูในวันนี้นะครับปิดท้ายกันไปเลยนะครับซึ่งเป็นสายตาที่น้องลิซ่าเนี่ยโอ้โหชายตามามองแฟนคลับคนนึงซึ่งโชคดีมากที่ดับถ่ายไปในจังหวะที่น้องลิซ่าเนี่ยอุตส่าห์หันมาเล่นหูเล่นตาแบบจ้องขนาดนี้ถ้าเป็นแอดเนี่ยอาจจะสลบคาคอนเสิร์ตไปแล้วก็ได้นะจ๊ะไปดูวิดีโอกันสักนิดนะครับแค่ไม่กี่วินาทีแต่อาจจะหยุดหายใจก็เป็นได้จ้า เอาง่ายๆคือดูแฟนคลับก็ได้ว่า LISA LISA คือแบบโอ้โหคอจะแตกแล้วจ้าเอาน้ำผึ้งผสมมะนาวเข้าแล้วหนึ่ง แล้วหัวโพสต์นี้เขาบอกคลิปนี้ลิซ่าดูสวยเหมือนเจ้าหญิงเลยแต่ความจริงก็เป็นเทพธิดาต่างหากนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ข้างล่างนิดนึงไม่เกินจริงค่ะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีคนมาแซวเหมือนแอดว่า <laughs> น้ำมะนาวต้องเข้าแล้วหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับเพราะกรี๊ดสุดเสียงจริงๆนะสุดใจมากๆแฟนคลับผู้หญิงคนนี้นะครับก็ต้องให้รางวัลเขาเหมือนกันนะเหมือนกรี๊ดแทนพวกเราไปแล้วนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มาฝากกันประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นโมเมนต์ที่บอกว่าโอ้โหน้องลิซ่าของเราเนี่ยไปที่ไหนอยู่ที่ไหนก็สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็สร้างพลังบวกให้กับพวกเราได้มากจริงๆรวมถึงแอดด้วยนั่นเองในการแบบมีน้องลิซ่าเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจเป็นแบบ inspiration เป็นพลังงานในการช่วยให้แอดเนี่ยมีความฟูในจิตใจมีพลังงานในการใช้ชีวิตที่มากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขไปกับแอดเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆกันไว้ด้วยนะจ๊ะ
You did so well. You did so well tonight.
ลิซ่ากินข้าวยัง
Jisoo. Jisoo.
ทำข้าวเหนียวมากินวันนี้ข้าวเหนียวหมูย่าง
The idol. You did so well. Please, please, great job. Please.